สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งกับรายการ Bit Byte นะ คลิปนี้จะเป็น อี พี ที่เล่าถึงปัญหาละกัน โอเคแน่นอนงานทุกงานของเราไม่ใช่ว่าจะเอ่อ perfect สมบูรณ์ แล้วก็ success ไปทุกอย่างนะ ก็จะมีปัญหาบ้างก็เลยวันนี้จะมาแชร์ แล้วก็จะมาเล่าให้ฟัง ปัญหาก็คือว่าตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลศรีราชา ซึ่ง อี พี ก่อนหน้าคือเรามาติดตั้งแล้ว แต่ว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นคือเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันหลุดออกจากระบบ ซี เอ็ม เอส ก็คือตัวเซ็นทรัลตัวตัวศูนย์กลางแล้วกัน มันหลุด มันหลุดก็คือ connection มันขาดไป เอ่อ ทางผมก็ เอ๊ะ มันหลุดได้ยังไง ลูกค้าก็เลยดูภาพสดก็ไม่ได้ ดูย้อนหลังก็ดูไม่ได้อะเราก็เลยลองนั่งเช็คด้วยการที่เรามีระบบ วี พี เอ็น แบบ site to site แล้วเนี่ย เราก็เช็คว่า เฮ้ย เอ่อ อะไรล่ะที่มันล่ม ก็เช็คที่ตัวเราเตอร์ ping ไปเจอเข้าหน้า management ของตัวเราเตอร์ได้ ไปเข้าไปที่หัวกล้องได้ อ่า แสดงว่า เฮ้ย เป็นที่ เอ็น เอ เอส อย่างเดียวหรือเปล่า ใช่ ก็ลองก็มาเช็คดู เอ้ย จริงด้วย ไปที่ เอ็น เอ เอส เพราะว่า เอ็น เอ เอส เนี่ยมัน down มันร่วงไป ก็ทำให้มันไม่ record แล้วก็ทำให้ระบบเนี่ยมันหลุดออกจากระบบ Central Management System หรือ ซี เอ็ม เอส นะครับ เราก็มาดูว่าปัญหามันคืออะไร ปัญหามันก็คือว่าเป็นการที่ผมอะตั้งค่าให้ตัว เอ็น เอ เอส เนี่ยเอาตัว Surveillance Station เนี่ยซึ่งเป็นซอฟต์แวร์เนี่ยมาทำการวิเคราะห์ภาพว่าภาพตัวไหนเนี่ยมันเกิด motion บ้าง ซึ่งพอมาทำอย่างเงี้ยมันทำให้ task งานที่เกิดขึ้นในตัว ซี พี ยู ของตัว เอ็น เอ เอส เนี่ยมันเพิ่มขึ้นปริมาณมันสูงขึ้น โอเค ถ้าเป็นในรุ่นที่มันสูงขึ้นมาหน่อยคืออย่างเช่น สองสองศูนย์ plus เนี่ยเป็น Intel Atom เนี่ยมันโอเคสบายมากเลย แต่พอมาเป็นตัว สองสองศูนย์ เจ เนี่ยซึ่งมันเป็นแค่ อาร์ม ตัว อาร์ม เซเว่น เนี่ยมันประมวลผลไม่ทัน task งานมันเยอะเกินไป มันก็ทำให้ ซี พี ยู มันแบบเออแล้วก็บ้องไปเลยก็คือไม่รับรู้อะไรอีกนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเราก็รู้แล้ว แล้วเราก็มาแก้ไขปัญหาคือโอเค เราก็จะไม่ใช้ตัว motion detect จากตัว software surveillance station แต่เราจะใช้จากหัวกล้องแทน ให้มันตรวจสอบ motion เพราะฉะนั้นพอเราคลิกอย่างนี้ระบบมันก็ลดโหลดภาระลงมา เพราะฉะนั้นตัว เอ็น เอ เอส เนี่ยมันก็รับแค่ traffic ที่วิ่งเข้ามา record ส่วนอะไรที่จะบอกว่ามี motion หรือไม่มี motion ก็มาจากหัวกล้อง กล้องก็ทำหน้าที่ตามหัวกล้องไป เพราะฉะนั้นสุดท้าย site เนี่ยสิบสอง กล้องมันก็ลดโหลดได้เยอะมากนะ จากเดิมเนี่ยที่ประมาณ ห้าส สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ลดอยู่เหลืออยู่ประมาณสักยี่สิบ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้ระบบมัน smooth ขึ้นแล้วตอบสนองเร็วขึ้นนะครับเรามาแก้ไขปัญหาตามนี้แหละแต่ว่าหน้างานไม่ง่ายขนาดนั้นคือต้องทำการ format ไล่ add license เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่กับ site นี้นะครับแต่ว่าโอเคเราไม่ต้อง config ไอ พี กล้องเราไม่ต้อง config เอ่อเรื่องของภาพอะไรเงี้ยไอ้พวกนี้เราทำไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่าเรา add config เข้าไปใน NAS เท่านั้นเองระบบอย่างอื่นนิ่งหมดเลยคือเราเตอร์ วี พี เอ็น ที่เราวางไว้คืออย่างตัวของ DrayTek นะครับทำ site to site เนี่ยคือเราวางทั้งระบบ ไอ พี Phone แล้วก็ทางระบบเชื่อมที่เป็น cctv เนี่ยตัว DrayTek มันนิ่งนะมันรองรับ traffic ไหวแต่เพียงแต่ว่าตัวเนี้ยต่างหากที่มันไม่ไหว ก็ยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยงานทุกงานมันก็มีปัญหาบ้างมีอุปสรรคบ้างยังไงเราก็แก้ไขปัญหาได้นะครับแล้วก็ลองวิเคราะห์ดูว่าปัญหามันเกิดจากอะไรแล้วก็ค่อยๆดูทีละส่วนว่าเราจะแก้ไขอะไรยังไงได้บ้างก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชม beenas นะครับก็หยุดไปฮะ เจอกัน อี พี หน้าขอบคุณครับ